สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนสองคำค่ะ สองคำที่เหมือนกันนะคะ แต่ใช้ไม่เหมือนกันนั่นเอง นั่นก็คือคำว่า hängen ก็คือคำเดียวแต่แปลงร่างเป็นสองคำนั่นเองเนาะ วันนี้เหมือนที่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ hängen ในภาษาเยอรมันเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง accusative และก็ dative นะคะ ใช้ได้ทั้งสองตัวเลยเนาะ คือตัวนี้ accusative ก็คือ คืออะไรเอ่ย accusative กรรมตรงนะคะ dative ก็คือกรรมรองนั่นเองนะคะ กรรมตรงกับกรรมรองในภาษาเยอรมันเนี่ยก็คือเราจะผันต่างกันนะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดเป็นกรรมตรงเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น der นะคะ จะกลายเป็น den นะคะ ส่วนกรรมรองเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นกรรมที่เปลี่ยนน้อยที่สุดคือ accusative นะคะ ส่วน dative เนี่ยคือกรรมที่เปลี่ยนบ่อยที่สุดนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างหรือว่าเวลาเราใช้ hängen เนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ accusative หรือ dative ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันแรกหรืออันดับแรกนะคะ ขออธิบายของ dative ก่อนเลยนะคะ dative เนี่ยหรือว่า hängen คำว่า hängen เนี่ยคำเดียวนะคะ เพราะว่า hängen เนี่ยมันเหมือนที่บอกเนาะใช้ได้ทั้ง accusative แล้วก็ dative นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะบอกว่านะคะ รูปภาพห้อยอยู่บนผนังบ้านแล้วนะคะ ถ้าตัวนี้หรือว่าห้อยแล้วหรือมันอยู่ที่ผนังบ้านแล้ว คือยังไม่มีใครไปแตะต้องมันหรือว่ามันอยู่ตรงนั้นแล้วหรืออยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้นะคะ เราจะใช้เรื่องของ dative นั่นเอง เช่น Das Bild hängt an der Wand นะคะ Wand ตัวนี้เนี่ยคือ die Wand นะคะ เพราะฉะนั้นอันตัวนี้คืออันที่นะคะ อันที่แกว่งนั่นก็คือเราบางครั้งเนี่ยมันจะใช้ dative บางครั้งมันจะใช้ accusative นะคะ ตอนไหนที่เราตัดสินใจใช้ dative นะคะ นั่นก็คือตอนที่รูปภาพมันอยู่บนที่หรือว่าติดที่ผนังแล้ว คือมันอยู่ตรงนั้นแล้ว เราจะใช้ dative นั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะ จากนั้นค่ะเรามาดู accusative กันบ้างนะคะ accusative เนี่ยจะต้องมีคนหรือว่าใครสักคนนะคะทำสิ่งนั้นนะคะ ก็คือกำลังจะเคลื่อนที่สิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือรูปภาพเนี่ยจะเคลื่อนที่นะคะ ไปที่ผนังบ้านนะคะ ก็คือจะเอารูปภาพเนี่ยไปห้อยที่ผนังบ้านนั่นเอง ก็คือกำลังจะเดินทางไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ช่างนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคำกริยาไหนก็ช่างที่เป็นการเดินทางนะคะ เราจะใช้เรื่องของ Akkusativ นั่นเองนะคะ จาก der Wand กลายเป็น die Wand เพราะว่า Akkusativ ของ die ก็ยัง die เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามาอยู่ในรูปของ Akkusativ นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้คือ an นะคะ an ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้ง Akkusativ แล้วก็ Dativ นั่นเองอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ Ich ฉันนะฉัน hänge กำลังจะเดินไปนะคะ ห้อยนะคะ das Bild ที่ผนังก็คือรูปภาพเนี่ยมันยังไม่ได้ไปห้อยที่นั่นนะคะ ก็คือกำลังจะเดินทางไป เราใช้กับ Akkusativ ส่วนข้างบนนี้นะคะ เหมือนที่บอกเนาะ ถ้ารูปภาพอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ เราจะใช้ Dativ นะคะ แต่ถ้ารูปภาพไม่ได้อยู่ตรงนั้นกำลังจะเดินทางไปอยู่ตรงนั้นโดยมีผู้กระทำนั่นก็คือ ich คือฉันนั่นเอง เราจะใช้ Akkusativ นั่นก็คือกรรมตรงนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสรุปง่ายๆนะคะคำว่า hängen เนี่ยใช้ได้ทั้ง Akkusativ Dativ หรือ Dativ Akkusativ นะคะ ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่หรือใครเป็นคนทำหรือมันอยู่ตรงนั้นหรือยังต้องถามตัวเองตลอดเลยนะคะ เราถึงจะเข้าใจว่าเฮ้ยคำเดียวเนี่ย hängen คำเดียวเนี่ยมันจะต้องเอ่อแปลงร่างด้วยเหรอนะคะหรือว่ามันจะต้องเดินทางหรือไปอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเรื่องสมมุติถ้าเราใช้ an พวก an พวก auf เนี่ยหรือพวก in เนี่ยนะคะเราต้องรู้ว่ามันเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ ถ้าเคลื่อนที่ใช้ Akkusativ นะคะ ถ้าไม่เคลื่อนที่เนี่ยเราจะใช้ Dativ ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้เนาะก็คือ Dativ ที่มันติดมากับ ตัวที่มีชื่อว่า Präposition an auf หรือ in นะคะ แล้วก็ hängen เนี่ยจะเป็นคำกริยาแบบพิเศษนะคะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะอธิบายได้ว่าเออหรือว่าเราต้องนึกนะคะว่ามันเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่นะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.